จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย เราไปออกกองถ่ายคอนโดสองร้อยล้าน ตุ้ม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงให้มันเถอะไอ้สัตว์ ไอ้แม็ก เหี้ยชนอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เวลาอีกห้านาทีนะคะ นาฬิกาจะปิดแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับ TTS อะไรนะ เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับรายการ TTS ไปเรื่อยครับกับ ทีมงาน production ของบริษัท TTS ตรงตามสั่ง นะครับวันนี้เราจะไปออกกองกันนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราไปออกกองถ่ายคอนโดสองร้อยล้าน ตุ้มไปคืนนี้นะน้องเบสแล้วก็ เป็น flashback ไป วันนี้เรามาอีกแล้วคันเดิมที่นั่งเดิม คนเดิม แม็กไกเวอร์ขับรถแบงค์ motion graphic อยู่ข้างหลังและข้างหลังสุดอีกทีหนึ่งก็คือ น้องกริชนะครับครีเอทีฟของเราครับวันนี้เราจะไปถ่ายอีกคอนโดหนึ่งเป็นล่าสุดเลย คอนโดคุณ บายยูนะคุณบายยู กับแสนสิริ สถานที่ก็คือทองหล่อเอกมัยนะครับในละแวกนี้วันนี้เราจะไปลั่นกันว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงให้มันเถอะไอ้สัตว์ ไอ้แม็ก เหี้ยชนอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย หลังจากที่เราเกือบเกิด รถขีดข่วนกันนิดหน่อยนะครับก็กลับมาพูดถึงคอนโดที่เราจะไปถ่ายกันนะวันนี้ก็ได้รับโจทย์ได้รับงานจากลูกค้ามาไปถ่ายคอนโดเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่เฉยๆการทำงานของเราจะเข้มข้นเบื้องหลังของการทำงานแบบเป็นกันเองแบบของพวกเรานี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวให้คุณผู้ชมตามไปดูดีกว่าอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยครับว่าออฟฟิศอย่างเราเนี่ยมันจะทำงานกันยังไงดีกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปอยู่กับน้องเกตเลยดีกว่าครับ นะครับน้องเกต
ค่ะ โอ้ my god พี่หน้าดำมากเลยเพิ่งกลับจากภูเก็ตนะคะ ก็เอ่ออะไรอ่ะไม่รู้ว่าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เขาไปจอดยังไงนะ
ก็พอมันขึ้นไปใช่ปะพอพี่ยักษ์ลงจากจากรถใช่ปะมันจะมีพนักงานประมาณหกเจ็ดคนอ่ะก็ช่วยกันยกรถแล้วก็เอาไปไปไว้
อ๋อ ขอสองคำค่ะ
ทำไปเพื่อ
เห็นคุณใบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากำลังรออยู่ที่ฟอนต์อยู่ รอคุณเซลคุยกับ พนักงาน เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน
ป้ายเนี่ยครับที่เป็น คนที่ถือกำผ้าแน่นๆนะครับข้างบนอ่ะอันนี้มันมีความหมายครับ
ค่ะ ค่ะ
ความหมายคือคนที่แบบ กำลังมีเซ็กกันแล้วกำลังจะเสร็จแล้วอะ ก็กำแน่นๆอย่างเงี้ยครับ
มันคือความอดทนเธอเชื่อ
เอาเหรอ มันต้องอดทนนะอยู่ในคอนโดเนี่ย มีความหมายอะไร
มันคือความอดทนที่แบบว่าเราต่อสู้ตากตามมาจนแบบเรามีวันนี้ คุณมากำลังเซตกล้องนะคะ
เหมือนผีหลอก กำลังเข้าห้องน้ำ
อืม
สังเกตตรงนี้นะครับ น้องติ๊กสุดลิ้นชักคำใหม่
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที เรามีเวลาให้พี่มอยเสร็จอีกแค่ห้านาทีนะคะ เวลาอีกห้านาทีนะคะ นาฬิกาจะปิดแล้ว
แคบมาก
ถ่ายวิวนะคะ
สองเปิด
มาที่สองแล้วนะคะ The Reserve หกสิบเอ็ด ทำหน้าอย่างนั้น
เมื่อกี้ห้องน้ำเลย ไอ้เหี้ยถังขยะเป็นแบบเซ็นเซอร์อะปึ๊บเปิดเองกูงัดแทบพังเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็เสร็จกันหมดแล้วนะคะ ทั้งสองคอนโดทำเวลาได้ดีมาก เสร็จไปก่อนเวลาตั้ง เอ๊ะ หนึ่งชั่วโมง นี่ช่างเรามากับช่างภาพมือทองทั้งหลายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะ กลับปทุมบ้านเราละ
จะไปกินข้าว
กลับไปกินข้าวก่อนแล้วก็เข้าออฟฟิศนะคะ สำหรับวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ่ะ
ฝากกดติดตามดิ
อันนี้ไงจะไปข้างหน้าเนี่ย
รถปั๊มแม่งตรงไปว่ะ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะน้องเกดถือกล้องดีๆจ้าใหญ่ไปจ้าหน้าคุณใหญ่ไปจ้า
ได้ไหม
ฝากกดติดตามฝากกด ที ที เอส TTS
Story
Story ด้วยนะครับฝากกดเฮ้ยรถ
โอ้ยแล้วสิ่งอย่างนี้อีกแล้ว ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ต้นไม้